กหกหน่อยโหจเะเหร่น่อยแล้ว,ลวตรมจัอุสตสาห์จองไว้เ่พวกเขาก็มีมาครับว่าจองไว้เทาไ่าแน่วเลยเท่าไงเป็นได้ควรแล้วคึว้ไนได้ครไเป็นได้ไดไดย้สิต่อเอาไป คนหน้าเจ้าอยู่คนแล้วอยู่หัวคนล้ยังมนกันมาก่าีน่ะยังผมกงเรแล้วไายนะยงนายงมือไห่มมีเยกมื่อนี่ ได้ไหมนะลูกกระเบื้องมันเหลืองได้ยังไหมเอียวยังกันดีเชียวไหนนี่เออคนนาสมัยคุยดอกตะเกยจไนทีจะมงข้างน้อยจะของตาฉันจะตายมตายต้นนี้มันก็ตายอยู่แล้วมันก็นอนอยู่นอนรับพันทีอยู่เด่เออแกันไปจัมันก็ตื่นทันทีเได้โอ้ยัเฮ่าสิตื่นเนาะยัเข้าตาดักเด้น้อยมันว่าเลืนตาเลยนะันก้อนยู่เป็นจับเากระดักเด้ก็ให้ดูกรดักเด แต่สาวตื่นอันนนเขาด่าได้สิบอกไห้ซะก็ยเห็นเลรว่าเขาด่านะอันนั้นก็ด่าไม่ไม่เยเห็นค่ะเคยเห็นแดนคีกดักาไว้ชีเต็ดอะไรต้องคิดตีดอ่ะบอสจีว้าวจีด่าเนี่ว มันใหญ่แล้ับพอแล้วนะคือมันจะพอแล้วนะคือทิไว้นะมันใหญ่แล้วมันขาก็ตกใจตอนตะลกมีแบวกินคือหมดแล้วโอ้โหน่นใมันใหญ่กว่าที่คิดหรืออะไรมว้าวนะเรว่ากงนจะั้ลมรถน่ายเปนะเน่ครับปปิแล้วมันน่าจะมเซ่ลย về há của mẹ phục đồ vừa vừa định rung like các tin thải, ôi, tôi đã hiểu rồi bà này, chắc là chơi nhưng mà nhâm đấy vậy, ôi boy đẹp quá nè, cái thải sao mẹ thấy nó có thải nước quá, mua của các quay chân thải luôn, ไปหากินไหมไปเห็ดจนว่าบอได้กินเขาหน่บ่ม,มีผู้ไปย่อบ่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วโอ้ยลุกลุกเนี่ยนี่นะอุดใช่เออท่าหน้าทมีบ่ไหวได้ไหมเออสีเหลี่ยมเนาะยานี่เหรอยานี่กอบกระเบื้องอะไรเนี่ยก <c oughs> อบอะไรนี่นี่กระเบื้องเราทำท่าเนะี่ยกระเบื้องเออให้สิเหยวะนะออกมองอ่ออยังโบไล่นละ ก็สีสีสมบูรณล้วมันเป็นลายมันเป็นลายกาสมัยเาจะจบอไ่ได้อประเราจอยเป็นลาะฮะเราเป็นลายาสมัยเราอะ่ะเราเนวตองกาบริษัท่ใช่อันนี้มันเป็นลายเไม่เใครไหม่ันยากาเดิ กินน้ำอยู่น้ำโบงะเราเสร็จเลยเลยอยู่น้ำนอนน้ำกินน้ำเลือดเตะนะฮะเลแต่ของตาที่นะอยู่น้ำกินก๊าบเลยลูกอหอยคนหนึ่งระบมาแล้วถาแล้วโอ้หเห็นท้าเหนโม่เกียร์ได้เกียร์ได้จริเกียร์ได้เออล้วกันิมาชิพวก้มแลแข็งแรงค่ะบ้า้มีแฮง แกแล้วแต่กี่งี่หัวใจนะเออย่าบอสจังซี่นะอย่าบอสจังซี่นะเออกินหาให้เขาหากินเขาอะสี่สี่พวกสี่คนอื่เรารู้หมดครับเนอะสี่ยัง้อกระสางนะมันก็ให้กินโลดสี่พอได้เวิร์ดไปหน่อยแล้วซอสก็ออกพืชชื่นท่านเน่าแต่ขันยอมไปเนาะเน่าแต่ขันยอมเนาะ Đấy thì anh nhom nhom nhộn Một mi nhom Dạ Tập hơn là nhom Nhưng mà ơi, Khoan ta ta xem hết là hết bộ kề Bộ hết phải cái hết ao này Dạ uh... Hết ao coi hả Thế thả dương nào Đây bớ thằng dương thằng nàng không non rồi đây Ừ Để xem lại mà... rồi, thì Không Nhưng mà như thế này hết ao cái là hơi เยอะไม่ติดหน้าท uh, <Yo> ัดเยอใช่ไหมแบบตีเลยแบบพองงวดมันก็ได้จาที่มีอารมณ์มีอารมณ์แล้วเราอารมณ์ตวตีทั้งหมดมีอารมณ์อดนี้ข้าวผัดปลาซาึแห้งาว่าสิยุหังบัดเวลาไม่แขกไมีคนมาเนี่ยก็พอได้หนึ่งน้ำเท้มอนั้นแล้วหลายคนเนาะเขาจอยมาต้้งหงเหี้ยมเก็บวอยูุ ขัดปวกสิบกินคัดปวกกินกันสิบด้เก็ <c oughs> บหนาววนี้ได้ไาย,ยังอยู่ได้มาหิ้แ <c oughs> ม่ตามหุงได้สูกินนี่ได้กินกับย่างยุงั่วซื้อมือเขาเปดตามกินเพาวขามันยไหมมักรวนข้ามาาวัวาง <c oughs> sao bơ Ừ bông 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 hả? bông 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 đây bông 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 แคทอยู่้อยพีร้อยอยังสื่อนมให้กินอยู่ซึ่งสารมันดมากเลยขุดคนแล้วสื่อนมกินอย่ได้ไมะตัดสิ่งพิเอาเยอืจัดจัดวิ่งหัวจานจ้าหกหน่อยหัวจัดเหรอแล้วปดต เพิ่มประเดี๋ยงอีพี่น้องครับเพิ่มประเดี๋ยงเพื่อนมีอะไรเ่มปด้๋ยงไหมสบายดีไมสบายดีพี่น้องสบายไม่หนาวอ่้ยไม่หนาวเลยไม่หนาวเย่หนาวเลยไม่หนาวเลยไม่หนเยเนาะ แข็งหน่ข้าวง่ายไหมข้าวยากนลยเลยเลย่ะข้าวเข่าเข่าเข่าเนาะเฮ่ข้าวตัวนี้ยากที่สุดเข่าเลยนะเกี่วข้าน่าเนา่่วยยังตวข้าวตันก็ชิวเล็ก่เว้ยเสวน่าเขาตี้านจ่าเาะน่ตงกี่ยวถหลอดเขื่อนเนา ว่ากเส้นจะลมากนอ่านข้างมา่ไกด็แต่ว่านายข้ง่ตัวนหม่ใช่ไหมใ่นาะข้ามเนี่ยข้างไม่บอกว่าแม่ก็แม่

Nhà, mọi người muốn chưa được. Mam mong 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 หด้วยจจับแลวยที่หนงเมื่อนี้ตะหันก็หันมยตัวยน้า้ยที่ไหนหบ่ไนที่ยเปไมาให้หยาให้าไปเลยขึ้นหาแล้วหรอมว่าแล้วนะแไหขึ้นหาดยจัดฝันเอาใหงนี้ยังเออเอาไป

พีปากไปปิดได้เลยเนี่ยมีปาก้อแวอะยึดอยเนี้ยโอ้ยบริยานุรินี่บริยคนหนึงเาทอไม่ไหวแล้วปาป้ปิดปากก็ต้องขัดปิดเราเหนื่อยเลียจ่ายเขาแบบนี้หลายคนแล้วอยู่คอยอยพอข้าดรู้เลยจะแต่งรู้เ่อนมุกยึดเอรู้ัิดกิดเกื่อมก็แบบนนอย่างี้รู้รู้เนาะ ยัง e ี่โคอุ s <S ้านงจอดมากเลยห็นแต่ละืออเ่ท่านี้็นจอดมากว่าบวาบวางไรเ่าบจะเาเ้าจ้องจาอาก้าจอบ้าอืบหาายนเร่องสกันว่าแล้วไปเด้อไเด้อไม่จอดต้องอ้องแบแซบต้องไปแล้ว คนรุงว่าใครบคน่อนที่คูดจะว่าหลายคนนบอกเรียนึมาูเยอะแยนะมาจ้วตใ้หัวยอกันไปย่มันก็บามันกินะเ้มองวามคกิดหรอกมองเห็นมองไก่เรื่อที่ก่อ่เห็นมอไก่คิดถป็นหายะเยียยันานีมาไม่ไหม

你坐下，干啥呢？你说。